วันนี้เราจะมา ย้อนเวลาไปสมัยอัปเดต 1 ถึงอัปเดต 17 นะครับ ไปดูว่าสมัยก่อนเป็นยังไง แล้วดูตอนนี้ว่ามันอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหนนะครับ ก่อนจะดูฝากคนละ1ไลค์1ตามให้ด้วยนะโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลย เอาละครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผม ATTAGamer นะครับ วันนี้เราจะมา ย้อนเวลาไปสมัยอัปเดต 1 ใน BloxFruit นะครับ ก็สมัยก่อนก็จะเป็นสังคมที่ดีกว่านี้แน่นอนนะครับเป็นสมัยแรกๆก็น่าจะไม่เกี่ยวกับ PVP นะก็จะฟาร์มกันนะครับย้อนตั้งแต่สมัยอัปเดต 1 ถึงอัปเดต 17 นะครับ ก็จะแบ่งเป็น2 part ครับ part ก็จะเป็น part อัปเดต 1 ถึงอัปเดต 8 ก่อนนะครับ ถ้าคนดูพอจะมีนะ ก็จะไปต่ออัปเดต 8 ถึงอัปเดต 17 นะครับ ก็ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เอามาเปรียบเทียบหรืออะไรกันทั้งนั้นนะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมตั้งแต่อัปเดต 1 กันเลย ก็ขอเครดิต อันนี้ให้เครดิตช่องพี่มาคูมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นสมัยแรกนะครับ อัปเดต 1 ก็จะ อันนี้หน้าต่างก็จะเป็น ยินดีต้อนรับสู่ BloxFruit เป็นนักดาบหลักตั้งแต่สมัยนั้นมีเวลแค่300เองนะครับสมัยนั้นก็เป็นสมัยที่น่าสนใจ ก็สมัยนั้นก็เป็นสมัยที่มีเลเวล300นะครับ เป็นสมัยที่ อันนี้เป็นอัปเดตแรกนะครับ เริ่มจากอัปเดตแรกนะแล้วก็ตอนนั้นผลไม้ก็จะมีผลระเบิดผลอะไรเนี่ย ผลหนามนะครับ แล้วก็ผล ช็อปนะครับ ผลควันผลหมากฝรั่งผลหมากฝรั่งผลอะไรวะ ผมอ่านตามนี้นะ ผลเปลวไฟผลน้ำแข็งผลมืดผลแสงผลแมกมาผลแตงโมแล้วก็ผลพระพุทธ พระตอนนั้นก็มีผลพระนะครับ แล้วก็มีเลเวล300นะครับโอเค แล้วก็รายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สมัยนั้นก็เป็นสมัยที่คนมักจะฟาร์มกันนะ แล้วก็ฟาร์มเล่นๆกันนะครับอันนี้ก็เป็นเครดิตจากรูปผมช่องมาโคมานะครับ สมัยนั้นก็ไม่มีอะไรครับแค่ฟาร์มแล้วก็ซื้อผลอะไรอันนี้ก็เป็น game pass สมัยก่อนนะ สมัยก่อนก็มี game pass แค่เบรีคูณ2มาเตอรี่แล้วก็เรือนะครับ แล้วก็ dark base ใช่ เดี๋ยวขอยินเสียงเกมนิดนึงก็สมัยนั้นก็มีของแค่4อย่างเองนะครับ ก็อัปเดต1ผมก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ฟาร์มเวลซื้อผล game pass นิดหน่อยนะครับ ต่อไปอัปเดต2นะครับ ก็ต้องขออนุญาตรูปจากพี่ Zero King นี่นะครับถ้าอ่านผิดนะก็อัปเดตนี้นะครับ ก็จะเป็นตอนที่ อะไรเนี่ย อันนี้ก็คืออะไรวะฟาร์มวิวนะครับอ๋อก็จะเพิ่มเกาะมา1เกาะนะครับอัปเดตนี้ สมัยนั้นก็เล่นสนุกอยู่นะ เป็นสมัยที่เราฟาร์มกันนะ สมัยนี้ก็คือแบบไม่อยากจะพูด สมัยนี้ก็มาฟาร์มนะครับ ตอนนั้นก็เป็นอัปเดตที่มีเกาะแมกมาเข้าใหม่แล้วก็ฟาร์มถึงเลเวล500นะครับ500หรือ600แหละ แล้วก็มีผลสปริงผลมาใหม่ๆนะครับ ก็ไปอ่านกันได้นะเนี่ย ตามรูปไปขึ้นให้เลย แล้วก็ตอนนั้นก็จะมีผลมาใหม่ก็จะเป็นผลได้นะครับ ผลได้แล้วก็จะอันนี้เดี๋ยวนะ ผลได้แล้วก็จะมีเกาะใหม่นะครับ เป็นเกาะมนุษย์เงือกนะครับ แต่ยังไม่มีของอะไรทั้งนั้นในเกาะนั้นก็มีแค่การฟาร์ม อันนี้ก็เป็นรูปของอัปเดต2นะครับ ผมสรุปคร่าวๆให้ฟังเฉยนะครับแล้วก็เล่าเรานิดๆหน่อยๆนะสมัยนั้นผมก็ยังไม่ได้เล่นเลยนะเอาจริงแล้วก็ลืมบอกนะครับ สมัยนั้นมันยังชื่อว่า BloxPeak นะไม่ได้ชื่อ BloxFruit นะ สมัยนั้นผมก็ยังไม่ได้เล่นเลยแต่ผมมาเล่นอัปเดต10กว่าๆนะ แล้วก็ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นอัปเดต3นะครับ ขออนุญาตรูปจากช่อง Big Boy นะครับ เดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ทำคลิปแล้วผมก็รู้สึกแปลกๆอันนี้ก็จะเป็นตอนที่มีฮาคิสังเกตนะครับ แล้วก็มีผลสายฟ้านะครับ อัปเดต3นะ สมัยนั้นก็มีฟาร์มเวลถึงเวลอะไรผมก็ลืมไปแล้ว ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นรูปฮาคิสังเกตนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผลมาใหม่ก็คือผลสายฟ้า ไม่มีอะไรอัปเดต3ก็แค่ดูคิดสังเกต เลเวลตันนะครับ น่าจะประมาณกี่ร้อย อัปเดตแล้วประมาณ600อันนี้ก็ผมว่าน่าจะประมาณ800 900แล้วอะไรอย่างนี้ไม่ก็700นะครับ ผมก็ลืมไปแล้วแหละแล้วก็ไม่ได้เล่น ต่อไปนะคะก็จะเป็นอัปเดต4นะครับ ก็อัปเดตนี้ก็เป็นอัปเดตที่มีโยรุ V2 นะครับ ก็มี quest ให้ทำอะไรกันอยู่นะตอนนั้นก็มีโยรุ V2 ที่มันต้องทำ quest นะครับ รูปตามนี้ ส่วนช่องผมไม่รู้ช่องอะไรผมลืมแล้วก็ต้องขอไปขึ้น ก็ถ้าทำได้เดี๋ยวผมจะขึ้นเครดิตช่องไว้ให้นะครับไม่ใช่ไม่ได้ก็ไม่ขึ้นนะ แล้วก็ของอันนี้ก็จะเป็นหน้าของครับ ก็จะมี ผล ตอนนั้นก็จะเป็นมีผลฟินิกมาใหม่นะครับ ผลแล้วก็มีดาบมีของไอของพวกนี้ที่เห็นอยู่อะครับท่านผู้ชมก็อาจจะมีกันหมดแล้วนะแต่ว่าสมัยนั้นเป็นสมัยที่ เพิ่งมาใหม่กันนะครับ สมัยอัปเดต4ก็เป็นสมัยที่น่าคิดถึงพอสมควรนะก็วันนี้สำหรับอัปเดต4นะครับ ต่อไปอัปเดตที่5นะครับ ก็จะต้องขออนุญาตดูจากช่อง Big Boy นะครับ อัปเดตที่5ตอนนั้นก็จะมีชาร์กแมนนะครับ เป็นหมัดมนุษย์เงือกอันใหม่นะใช่เป็นหมัดมนุษย์เงือกอันใหม่ครับ ตอนนั้นที่ตอนไม่ใช่ V2 ครับเป็น V1 นะตอนนั้นเพิ่งมี V1 เองสมัยนั้นก็ แบบเป็นยุคเก่าๆนะครับ ในยุคของ Blox Fruits นะภาคนี้ยังอยู่ในภาค Blox Fruits อยู่นะแล้วก็ตอนนั้นมีบอสเฟงกี้เข้ามาใหม่นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ต่อไปนะครับ ก็ตอนนั้นมีอะไรนะ อันนี้ก็เป็นหน้าต่างเกมนะครับ เป็นของมาใหม่ก็ลองแคปไปดูได้ครับ ผมก็ขี้เกียจอ่าน ตรงนี้ ต่อไปอัปเดต6นะครับ ก็อัปเดต6ก็แค่ไม่มีอะไรก็แค่ปรับ skill นะครับ ให้มันดูสวยขึ้นนะของผมแบบมากนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นเนี่ยอันนี้ skill ผมแบบมากนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นระบบ clan นะครับ นี่นะระบบ clan นะครับ สามารถสร้าง clan ได้ในตอนนั้นนะครับ ซึ่งอัปเดตผมไม่รู้เหมือนกันนะมันมาไล่มานั่งหาดูก็อัปเดต6เพิ่งสร้าง clan ได้เท่านั้นนะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นอัปเดต7นะครับ อัปเดตตอนนั้นก็มีผลหมีมาใหม่นะครับ ผลหมีมาใหม่ ใช่ มีแค่ผลหมีมาใหม่ แล้วก็ผลแสง มีผลแสงมาใหม่นะ ตอนนั้นน่าจะมีผลแสงมาใหม่ แล้วก็ผลทรายมาใหม่นะครับ น่าจะมานะ ตอนนั้นน่าจะมีผลทรายมาใหม่ หรือไม่ใช่ก็ไม่รู้นะครับ แต่น่าจะนะ โอเค ต่อไปก็อัปเดต8นะครับ อัปเดต8ก็เป็นคลิป สุดท้ายในวันนี้ผมทำแล้วก็ประมาณนี้รูป อันนี้เป็นรูปของช่อง Big Boy นะครับ รูปช่องบิ๊กบอยครับเป็นตอนที่สามารถไปโลกใหม่ได้ ต่อไปอัปเดต8นะครับ ก็จะรูปก็ประมาณนี้ครับ ขออนุญาตเอาปกของรูปแต่ละช่องมาขึ้นนะครับ จะสรุปไปไง ก็มีตอนนั้นมีผลใหม่นะครับ นี่นะตามรูปที่ขึ้นก็ผลพระ เอ้ยเนี่ยครับ เป็นตอนที่มี โอเคครับ ต่อไปอัปเดต8นะครับ ก็รูปตามนี้เลยนะ ขออนุญาตเอารูปจากช่องต่างๆ มาเป็นขึ้นนะครับเอาปกจากช่องต่างๆมานะครับ อ่ะอันนี้ก็จะมีของใหม่ก็เป็นผลมืดนะครับ ผลมืดแล้วก็ผลได้ตื่นนะครับ ตอนนี้ผลได้ตื่นไม่ใช่แบบว่ารู้ว่าผลได้ตื่นหรือเปล่านะครับ แล้วก็ ตอนนั้นไม่รู้มันทำผลตื่นได้ยังนะผมจำไม่ได้นะครับ แล้วก็ผลแสงอะไรอย่างนี้ ผลยางนะครับ แล้วก็ผลยาง แล้วก็สามารถไปโลกใหม่ได้เลยนะครับมันเป็นอัปเดตแรกที่ไปโลกใหม่คืออัปเดตที่8นะครับเวลก็น่าจะประมาณ750นะเออน่าจะประมาณนั้น ก็ผมก็ไม่แน่ใจมากนะครับ ก็ถ้าอธิบายผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบ part นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็มาทำ part แรกก่อนนะครับ ถ้าคุณดูพอมีก็เดี๋ยวจะทำ part 2สำหรับ part นี้ก็ไม่มีอะไรได้ก็แค่มาสรุปความทรงจำเก่าๆนะครับ ใน BloxFruit สมัยแรกเลยนะ สมัยแรกก็เป็นสมัยที่ ไม่มีโปรนะครับ สมัยนั้นไม่มีโปรแน่นอนนะครับ พอเริ่มมีการล่าหัวก็จะเริ่มกำเนิดโปรขึ้นนะครับ แล้วก็สมัยนั้นก็จะมีการเอาโปรมาฟาร์มเวลแล้วนะแล้วก็การตลาดใน BloxFruit ปกติเนี่ยขายราคาดีนะ ในเฟซอะไรเงี้ยตอนนี้มันลดราคาแล้วเพราะว่าโปรมันเอามาขายถูกไงแล้วคนอื่นก็ต้องขายถูกตามครับ เป็นอะไรที่แย่มากนะครับ เออ ก็ไม่แนะนำให้เล่นโปรนะครับไม่ต้องแบนโปรไปตามแบนโปรทิ้งไปใครเจอก็บล็อกไปนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับ part นี้นะครับ ไม่มีอะไรนะแค่มาสรุปคร่าวๆให้ฟังใครถ้าพูดตรงไหนไปต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมอาจจะพูดเร็วไปหรืออะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย กดติดตามให้ถึง2,000 sub ด้วยนะครับ จะได้มาตอบคำถาม Q&A นะ ใกล้แล้วอีกนิดเดียว ช่วยกันกดด้วยนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย